คือตอนนั้นเนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรนะ เป็นคนขี้อาย เราไม่กล้าแสดงออก ไม่มีส่วนไหนเลยอะที่เราชอบตัวเองอะมันก็ส่งผลมาถึงบุคลิกภาพของเรานะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยืน การนั่ง การคุย การมองตา การ interact กับคนเนี่ยไม่ได้เลย เวลาที่เรานั่งหรือเวลาที่เรายืนนะคะ ก็จะนั่งตัวโค้งๆแบบนี้ หรือว่าเดินหลังค่อมๆ โดยที่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้รู้หรอกว่าสิ่งเนี้ยมันสะท้อนมาซึ่งเราไม่อยากโดดเด่น เราไม่อยากให้ใครเห็นเรา เราก็จะเดินหลังค่อม นั่งหลังค่อมๆ เราเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเอง เราก็จะพูดจาติดติดขัดขัดไม่กล้ามองตาคน ไม่อยากให้ใครเห็นเราอะแล้วเราก็รู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนเลยที่เราชอบตัวเอง เอาจริงๆเนี่ยเรามารู้ตอนที่เราเป็น Image Consultant เนี่ยแหละว่า อ๋อจริงๆแล้วสิ่งที่มนุษย์แสดงออกอะมันคือสิ่งที่มาจาก mindset มาจากจิตใต้สำนึกของเราเลย ว่าเอ้ยเราไม่ชอบตัวเอง เราไม่ชอบร่างกายของตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นแขนขาเราเนี่ยไม่มีส่วนไหนที่เราพอใจ เราก็ไม่อยากให้ใครเห็น หรือเวลาที่เราไม่อยากโดดเด่น เราก็จะพูดเสียงงึมงำงึมงำหรือว่าเดินไปไหนมาไหนไม่มีบุคลิก พอเรามารู้ตอนที่เราเป็น Image Consultant แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจละว่าทำไมอ่ะเราถึงมีแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ มี passion ทุกครั้งที่ทำให้ใครต่อใครเขาดูดีและมั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่เพียงแค่สิ่งนี้มันเติมเต็มสิ่งที่เราขาดหรือสิ่งที่เราไม่เคยมีเท่านั้น แต่ว่าสิ่งนี้มันเบ่งบาน เวลาที่เราเห็นใครต่อใครเขาดีขึ้น เขามั่นใจในตัวเองมากขึ้น ที่สำคัญคือเขารักในตัวเองอ่ะ มันเติมเต็มใจเขาแล้วมันเบ่งบานในใจของเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเราขาดแล้วเราไปซ่อมนะ เราเติมเต็มตัวเองก่อน เราถึงไปเติมให้คนอื่นได้ สินเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan